ครับผมเป็นที่ตัดผม
อ๋อ อ๋อพี่ขายผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไอตัวตัวนั้นตัวนั้นไม่ได้นั่นอันนั้นวางเฉย
นี่ไงเห็น เคมีก่อสร้างเครื่องสำรอง
ๆอ๋ออันนั้นคือเขาให้มาวางเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ขาย แต่อันนี้จะเป็นของของพี่เขาอีกที่หนึ่ง
แต่ทีนี้ข้างบนนี้
พี่ได้เปิดแอร์ไหมครับเมื่อช่วงเช้าไม่ใช่ไหม
ไม่ได้เปิดอะไรเลย
เย็นมากเนาะ
เย็นไหม
เย็นครับ
อันนี้
ผมว่าเย็นดี
อ่าครับ
ชั้นชั้นบนก็ห้าคูณห้าใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมมันจะอยู่แค่สี่สี่แปดสี่เก้าแค่นั้นนะผม
ชนกำแพงไหม
มันจะอยู่ประมาณสักสี่แปด
สี่เก้าอ่ะ
<laughs> ใช่ประมาณนั้น
ตัวเสานี่พี่ใช้เป็นเสาสำเร็จใช่ไหม
อ่า
เพราะว่ามันอมหมดแล้วผมมองไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่เหล็ก
เสาสำเร็จคือเราซื้อมาสำเร็จหรือว่าเรามาหล่อเองอันนี้
เป็นโครงเหล็กมั้ง
เป็นหล่อขึ้นมาแล้วก็เอาดินพอกปิด
แต่ไอตัวนั้นมันเป็นเนื้อปูนใช่ไหม
เนื้อปูน
เนื้อเนื้อปูนเนาะ
ใช่
เพราะว่ามองไม่เห็นเสา
ใช่ใช่
ไม่แน่ใจว่าเสานี่จะเป็นตัววัสดุเดียวกับตัวตัวผนังไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ คนละผนังอันนี้อยู่สองเมตรยี่ นะ
สองเมตรยี่
ครับ
อันนี้โครงสร้างก็เป็นโครงธรรมดาเลยใช่ไหมโครงโครงปีลายเลยใช่ไหม
โครงธรรมดาครับเปิดขึ้น ใช่ครับผม
สองสี่สองห้า โอ้โหนี่ท่อเลยเนาะ
ครับผม
ไอเดียดีมากเลย
อืมอันนี้แค่ ออกแบบให้ไม่เหมือนชาวบ้านเฉย
ส่วนพื้นนะครับ
ๆส่วนพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดครับผม แล้วก็วางโครงเหล็กข้างล่างลองไปดูข้างล่าง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูโครงเหล็กข้างล่าง
ครับผมได้
เก้าสิบเซน อ๋อตามนี้เลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
เสาสี่ต้น
ครับผม
อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ใช่ไหมที่ว่าเป็นปูนเออนี่
อ่าใช่ครับผมเป็นเป็นปูนครับผม
คาน
ตัวรับ
ครับตัวรับอันนี้มันเป็นแค่เกาะขึ้นมา
ได้รายละเอียดครบแล้ว
อันนี้โครงเหล็กดูไหมครับตัวล่าง
ใช่ครับ
อันนี้โครง
ก็ ถ่ายน้ำหนักมาหาเสาไง
ครับถ้าถ้าโครงเหล็กเดี๋ยวถ่ายให้ดูทั้งหมดครับผมมีทุกอย่างเลย ดูได้เลยครับ ความถี่สี่สิบครับผม
อันนี้สี่สิบ
ครับผม อันนี้อยู่แปดสิบนิด
เมตรหนึ่ง
ๆอ๋อมันตัวกลางเฉย
นี่ตามเมตรได้นี่มันสองสี่นะเมื่อกี้
ระเบียง ตัวไหนความสูงอ่ะ
ห้าไอ้ห้าไม่ก็สิบเออ
ครับสี่เก้า ผมยังไม่ได้เซ็นเอกสาร
สำเนาเดี๋ยวไว้ เออ ตัวสำเนานี่พี่สำเนาถูกต้องไปเลยก็ได้ครับพอดีเดี๋ยวจะได้เอาไปยื่นต่อ
ครับผม ได้
แค่แค่นั้นแหละครับ
แค่นี้นะเอาปากกาหน่อยนะเดี๋ยว
อืมสามธันวาโอ้แปลว่าเมื่อวานนี่พี่ออกจากอนามัยแล้วก็ไปอบตเลย
ครับผม
ยี่สิบ
ใช่เพราะว่าคือบอกเขาไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปสักที
นี่
ของบ้านเลขที่
ครับผม
แปลว่าอาคารนั้นพี่ก็ขอเป็นอีกเลขหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
อ๋อมันสองบ้านเลขที่ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะเวียนมาตัดผมเลยนะ
ยินดีครับผม
ผมก็เพิ่งเห็นป้ายนะตัดผม
<laughs> อืม
ไม่ได้
มีช่องอยู่หมดครับผม <laughs> นี่ครับผม
ครับโอเคครับผมรบกวนเพียงเท่านี้
เท่านี้ โอเค
ไป
ขอบคุณครับผม <laughs> นี่ครับหน่วยงาน
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรแจ้งนะครับพี่
ได้ได้ครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับที่ฉี่เรา โชว์ <laughs> Modify ครับผม อ้าว โอเค หน่วยงานข้าราชการวันนี้มาตรวจสอบ อืม ก็นะ เราก็ทำตาม สวัสดีครับผม อืม ทำตามขั้นตอน
เราไปนั่งอยู่
ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มา
ของเจ้าของแล้ว จะเกิดความรู้สึกว่า มีกาย เหมือนร่างกาย จิตมันตัวแรง แน่นอนที่มันใจ อีกมาหลายปีหลายเดือน
นี่ครับ บรรยากาศเย็นสดชื่นนะครับ มีการฟังธรรมะแต่ละวัน สวัสดีครับผม ใครสำหรับใครเข้ามานะ ก็ตอนนี้
แต่สำคัญที่สุด
ประมาณนี้
เราไม่เคยมา รู้เลย เห็นเลย นั่งนะ
สำหรับใครจะทำบ้านดินนะครับ ขั้นตอนการทำงานทั้งหมดอยู่ในช่องหมดแล้วนะครับผม ก็เข้าไปดูได้
ปฏิบัติ ข้างนอกมันก็มีอยู่ ข้างในมันก็มี
นานๆทีจะมาไลฟ์นะครับผม อันนี้เรา
ถ้าเรารู้ปริยัติอย่างเดียว
แค่อยากให้เห็นนะว่าเออ
แต่เรารู้ปฏิบัติ
มันต้องทำให้ถูกขั้นตอนนะครับผม
อย่างคนมีความดี คนมีความดีแต่
เท่านี้ครับผม อืม สวัสดีครับ
รู้แต่มีความดี